นี่เดี๋ยวนี้ คิดดูดีมันไม่มีอะไรที่ว่า จะไม่มีคุณมันมีคุณมีค่าไปเสียทั้งนั้น แล้วเราก็ได้อาศัยกัน แม่พระธรณีแผ่นดินแม่น้ำคงคา แม่ไอ้พระพายพระลมพระอากาศพระอะไรก็พระฝนพระฟ้าเนี่ย มันก็ควรจะรับรู้ ที่ตอบแทนได้ก็ตอบแทน แต่มันก็ตอบแทนได้ด้วยการที่รับรู้นั่นแหละรับรู้บุญคุณ จะกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบใจขอบใจสักทีหนึ่งก็ดี ขอให้สนใจว่ามัน มีบุญคุณแก่กันแม้ว่าในฐานะที่เป็นเพื่อนมนุษย์เท่านั้นแหละ เพียงแต่เป็นเพื่อนมนุษย์มันก็มีบุญคุณซะแล้ว มันอยู่ในโลกนี้ร่วมโลกกันช่วยให้เราอยู่ในโลกกันได้โดยสะดวกคือมีเพื่อนอยู่ ถ้าไม่มีเพื่อนอยู่ก็อยู่ไม่ได้ที่ก็ควรระลึกนึกลงไปถึงสัตว์เดรัจฉานเป็นวัวควายช้างม้าอะไรก็ตาม ได้อาศัยมันสำเร็จประโยชน์ในการเลี้ยงชีวิตอยู่ แม้ที่สุดแต่ว่าสุนัขเนี่ย มันก็ให้ประโยชน์คุ้มครองไปตามแบบของสุนัข แมว ก็มีบุญคุณ คุ้มครองหนู ที่คุณอยู่ได้สบายแต่ละกุฏิแต่ละกุฏินั่นนะ แมวมันช่วยคุ้มครองหนูนะ มิฉะนั้นหนูจะมากวนยิ่งกว่ากวนเพราะมันมีมาก มันเคยมีครั้งหนึ่งมันขาดแมว หนูมากัดผมที่เท้านี่นอนหลับ ดูเลย มันมากถึงขนาดนี้ แล้วมันจะไม่รู้บุญคุณของแมวยังไง แม้แต่ไก่มันก็ยังขันให้มีประโยชน์ บางทีมันช่วยกำจัดไอ้ สิ่งสกปรกหรือสิ่งที่เป็นอันตราย ก่อนนี้ปลวกกัดเดินไม่ค่อยจะได้อะกลางคืนอย่างนี้แล้วก็เดินไปไหนก็โดนปลวกกัด แต่พอมีไก่มีอะไรมันก็หายไป ถ้ามันมี คุณค่ามีประโยชน์มีอะไรกัน ไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งเราควรจะรับรู้ การเป็นหนี้ โดยธรรมชาติ มีขอบเขต หากว้างขวางถึงอย่างนี้ ควรจะรู้ รู้สึกรู้จักรู้ขอบคุณรู้ตอบแทน เรียกว่าช่วยกันไปช่วยกันมา ทุกอย่างทุกประการที่จะช่วยได้ที่จะช่วยได้ ถ้าคิดอย่างนี้แล้วนะ มันด่าใครไม่ได้หรอก คนปากจัดที่มันด่าใคร ทั้งที่เป็นพระเป็นเณรเป็นชีเป็นบานาสงฆ์มันก็ยังด่าคนนะ เนี่ยเพราะว่ามันไม่รู้ ความที่ว่ามนุษย์เนี่ยมันเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ถ้ามันคิดว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันมันด่าใครไม่ลงหรอก ขอให้รับรู้ไว้ด้วยว่ามันจะได้ไม่เป็นหนี้ ไปด่าเขาคำหนึ่งมันเป็นหนี้จนตาย เพราะว่ามันก็ ดูถูกดูหมิ่น เพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย มันก็เป็นหนี้สุมกะลาหัวมันไปจนตายจนกี่ชาติกี่ชาติก็ไม่รู้ ขอให้ระมัดระวังในความไม่เป็นหนี้อย่าได้เป็นหนี้ ทั้งโดยธรรมชาติก็ดีโดยสมมติบัญญัติก็ดี ระวังในความเป็นหนี้โดยธรรมชาตินั่นแหละ ให้มาก ถ้ามันมากเหลือเกินมันมากเหลือประมาณ ไปกู้หนี้ยืมสินทำสัญญากู้ผูกพันกันว่านี่มันมีนิดเดียวมีน้อยมากมีน้อยมาก เมื่อไปเทียบกันกับการที่เราเป็นหนี้ ตามธรรมชาติแล้วมันมากมายมหาศาลเนี่ย เลี้ยวไปทางไหน คุณเลี้ยวไปทางไหน ที่จะไม่พบเจ้าหนี้ ลองเลี้ยวไปทางไหนดูดิเลี้ยวไปบนฟ้าเลี้ยวไป ข้างลงดินเลี้ยวไปรอบข้างรอบตัวมันมีแต่สิ่งที่เป็นเจ้าหนี้นะ เพราะว่าเราได้รับประโยชน์ จากมันก็ ต้องถือว่ามันเป็นเจ้าหนี้ แม้แต่ส้วมนั่นแหละอ้าว ก็ไปได้ใช้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งก็เป็นหนี้มันแหละ มันก็ควรจะรู้จักขอบคุณหรือตอบแทนหรือรักษาหรือดูแล ไม่คนอกตัญญูมันก็ปล่อยให้ส้วมสกปรก แล้วก็มันมาแต่ที่อื่นด้วยซ้ำที่มันไม่ได้อยู่ที่นี่ มันมาทำส้วมสกปรกมันเป็นสัตว์อกตัญญูมันไม่รู้จักคุณ ของส้วมไม่รู้จักคุณของวัดที่สร้างไว้ให้มันใช้ คุณนึกอย่างไรกับคนเหล่านี้ นั่นแหละคือความเป็นหนี้หรือมันเป็น คนที่เป็นหนี้โดยไม่รู้สึกอะไรเอาเสียเลย มีคำกล่าวจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้กันในพวกโจร เขาสอนกันในหมู่พวกโจรไม่ให้ปล้น คนที่ เคยมีบุญคุณเคยให้ เป็นบุญคุณ มันไม่ปล้นไม่จี้คนที่เคยมีบุญคุณ แม้แต่ให้อะไรสักนิดหนึ่ง เคยได้ยินเขาเล่าฟังมาว่าโจรพวกหนึ่งมันจะปล้นบ้านนั้น แล้วหัวหน้าโจรมันก็บอกว่าไม่ปล้น บ้านนี้ฉันเคยแอบมาหลบฝนครั้งหนึ่งนะ แอบมาหลบฝนใต้ถุนบ้านครั้งหนึ่งโดยที่เจ้าของบ้านก็ไม่รู้ว่า ไอ้โจรนี่มันยังถือว่ามีบุญคุณแล้วมันไม่ปล้น มันไปปล้นบ้านอื่น นี่ในหมู่พวกโจร มันก็ยังมีธรรมะ ชนิดนี้ซึ่งยึดถือเป็นหลัก เพียงแต่ได้เคยอาศัยร่มไม้ชายคาของเขากันฝนหน่อยหนึ่งมันก็ไม่ปล้นไม่กล้าปล้น ถ้ามันได้เคยกินข้าวกินปลาเนี่ยเขาต้องคงจะไม่กล้าเหยียดยิ่งขึ้นไปอีกนะ ขอให้ใครควรดูดีว่าไอ้ความไม่เป็นหนี้นี่ดีมาก ไอ้ความเป็นหนี้มันผูกพันเหลือประมาณมันผูกพันเหลือประมาณ รีบ ทำทุกอย่างที่เป็นประโยชน์เป็นการใช้หนี้ เกิดมาในโลกที่มันมีอะไรให้ครบทุกอย่างอย่างนี้ ก็ยอมรับว่าเป็นหนี้แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อใช้หนี้ คือสร้างสรรค์อะไรที่ทำให้โลกนี้มันดีขึ้น ให้โลกนี้มันงดงามมันน่าอยู่ยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นการตอบแทนคุณโลก ใช้หนี้บุญคุณของโลก ไม่เป็นหนี้ ติดตัวไป ขอให้เรา ยอมรับรู้ไว้ถึงขนาดนี้เถิด มันจะเกิดหิริโอตตัปปะ กตัญญูกตเวที ขึ้นมามากมายในจิตใจแล้วมันก็จะคุ้มครองมันจะคุ้มครอง ผู้มีหิริโอตตัปปะมีกตัญญูมีอะไรต่างๆเหล่านี้ ทีนี้เมื่อมันไม่รู้รับรู้ข้อนี้มันก็เห็นเป็น ไม่มีอะไรมันพร้อมที่จะฆ่ามันพร้อมที่จะปล้นมันพร้อมที่จะเอาเปรียบมันพร้อม ตามแบบของอันธพาลอันธพาลในโลกนี้เขาไม่ได้คิดว่าใครมีบุญคุณแก่ใคร ใครมีอะไรก็ปล้นจี้ลักขโมยแย่งชิง โดยที่ไม่ถือว่า ไอ้ที่เราก็ไม่อยากให้ใครเขาทำอย่างนั้นไอ้เราไปทำอย่างนั้นกับเขานี่มันไม่ยุติธรรม